สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ เจอเจ้า MU49 นะครับของคูโบต้านะครับ อารด <laughs> ตามสบายรถ ไถรถ ครับ <laughs> รถปีกว่าแล้วนะครับสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ MU4902 นะครับ โอ้ เร็วใช้ได้นะครับ ใครบอกว่า MU49 ช้านะครับไม่ช้านะครับ ด้านหลังนี่โล่ง นะครับ เหมือนกันกับ MU อะไรเนาะ59วะวันนั้นผมไปถ่ายอยู่ จำไม่ได้แล้ว หาง47นี่เนาะ ให้ผมลองนี่เด้อ ครับ <laughs> มาขับรถมันอีก แม่ มันก็เบาดีแต่พวกอะไรไหม เบามากนะครับ มาถ่ายรถเขานะครับขับรถเขาอีกนะครับ โอ้ คือขับดีเลย <laughs> เดี๋ยวขับเองเลย รถได้600 กว่าชั่วโมงนะครับ <laughs> มาขอถ่ายคลิปก็นะครับ สงสัยจะอายกล้องนะครับผม ลองเองเลยนะครับ โอ้คือขับดีแท้ เนียมอยู่เนาะ คูโบต้าต้องเข้าแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับ <laughs> โอ้พวงมาลัยเบามากนะครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไม่รู้จักกันนะครับ <laughs> ขอขับรถเฉยเลยนะครับ มึนวอนะครับมึนมากนะครับสำหรับวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ขับดีจนไม่อยากลงเลยนะครับ <laughs> แกนเนาะ โอ้ เข้าท่า ครับ คูโบต้า MU4902 นะครับ อันไหนก็พอ
แกนเหรอ
ถ้าไถแตกผู้ออกนั้นไข่แน่เนาะ
เนี่ยม่วน โอ้ โหจบเลยก่อน
รถบ่ทันนี่ลงตมจังเทื่อบ่นี่ บ่ลงเลยเนาะ แต่ว่าเนี่ยมึงน็อตมันยังเหลื่อมอยู่ โอ้ ชุดเฟืองท้ายนะครับ ใหญ่มากนะครับ อุ้ย
47ก็เท่านั้น
อันนี้ครับ
47ก็เท่านั้น
บ่
ตอน47
โอ้47เสากลมๆบ่ เสาราคามันสิเป็นกลมๆดอก47รุ่นเกือบแรกๆมันบ่อ๋อ
เขาลูกน้องมา
เสาเหลี่ยมเป็น SP ด้วยนะ โอ้ ส่งไปปีป่ะครับ
ที่
ปีจักแสนเท่านี้
เกือบ200,000อยู่ไหน
บ่ โอ้ ดันดินให้ผมไงพอจัก10พอจัก5-6 นาที ดันดินโลดดันเฮ็ดงานพ่อนั่นแหละ เดี๋ยวผมสิย่างน้ำก้นเองหรอก <laughs> นำโลด
นะทำไม
<laughs> ขับดีมากนะครับสำหรับ MU4902 นะครับ ใบมีดใหญ่มากนะครับ มาขอถ่ายคลิปเขานะครับจนได้ขับรถเองนะครับ <laughs> โอ้ยนายหลาย ดินแข็งนะครับ คุณตาแกยังไม่เคยเอารถลงตมเลยนะครับ ยังใสปิ้งเลยนะครับเท้าลงตมเนี่ยผมเป็นตะเบิงแล้วรถเนี่ย สิเป็นอีกแบบเลยนะครับ ยางขนาดยางหลังนะครับเป็นลายใหม่นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้ นะครับ ใช้ด้วยกันกับ L47 ไหมนะครับแต่ว่าขนาดยางหลังนี่สวยมากนะครับ ถ้าไถไม่ลงแบบนี้นะครับทำงานลำบากมากนะครับสำหรับรถไถนะครับ เพราะว่า งานปรับนานี่มันต้องไถนะครับมันต้องไถ กว่าจะได้ระดับนี้ไม่ธรรมดานะครับ ชุด เพลาหลังนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับ โอ้ หลังคาทรงใหม่นะครับ โอ้ไปดันกองดินนั่นคือเขาทางนะครับ หาเงินเก่งนะครับส่งปีละเกือบ200,000นะครับถาม เจ้าของรถเขาเมื่อกี้นะครับ หาเงินเก่งแห้งนะครับ200,000นี้ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อก่อนแกมี คูโบต้า LC 708นะครับเอาไป turn นะครับ เอา 47 ไป turn เจ้า MU4902 มาใช้นะครับ พวงมาลัยเบาเบิ่มๆเลยนะครับ นิ่มไปหมดนะครับเพราะว่านะอย่างว่านะครับรถใหม่นะครับ รถใหม่นะครับไม่นิ่มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ มันไถบ่เข้าพ่อใหญ่แล้ววะ <laughs> มันแม่นความเรานะครับดินแข็งที่ตายเลยครับ <laughs> โอ้ถ้าบ่พูดแล้วฝนตกใส่จักสองเทื่อนะครับจัง กลับเข้ามาเฮ็ดนะครับ เฮ็ดไปก็บ่แล้วนะครับ มัน ระดับมันไม่ได้นะครับ ต้องกลับเข้ามาแก้อีกนะครับ มีแต่ให้ใหญ่ๆเราเฮ็ด เมื่อก่อนวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับก็นี่ครับ ไม่ทำอะไรนะครับขับรถไถทั้งวันนะครับ ปั๊มหน้าเบิกให้หน้านะครับเบิกให้หน้านะครับ เบิกปลานะครับเมื่อก่อนนี้ ขับรถใหญ่นะครับมันได้งานนะครับรถใหญ่ พอรถไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้รถเยอะนะครับ ยิ่งถ้าจะเอารถใหญ่มาทำงานรับจ้างแบบนี้นะครับมันไม่ไหวนะครับ มันสู้งวดไม่ได้นะครับก็นะ สมัยก่อนนี้โอ้ สนุกมากนะครับขับรถไถนี่ ไปตั้งแต่ตี 3ตี 4ก็เคยไปแล้วนะครับ ขับยันสว่างก็เคยขับมาแล้วนะครับสำหรับรถไถนะครับ ทำมาหมดแล้วนะครับสำหรับวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีนะครับ